ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย อยู่กับต้นไม้เองนะครับผม วันนี้ก็จะไม่มีเพื่อนนะครับผม เพราะว่าวันนี้ อ่าพอดีว่า อืม เพื่อนไม่อยู่ครับผม เพราะว่าชื่อว่าย่านิ่มนะครับผม เขาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะครับผม โอเค ไปสร้างกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะสร้างต่อคลิปที่สองนะครับ อันนี้คือคลิปที่สอง อย่าลืมกันด้วยนะครับผม อันนี้คือคลิปที่สองที่ดีสำหรับเราเนี่ย ถ้าใครอย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ช่องของต้นไม้ด้วย อย่าลืมทุกวัน ทุกคืน กูนะครับผม ไปกันต่อเลย โอเค นี่คือคลิปที่สองที่ดีสำหรับเรา วันนี้เราก็จะ มา แกล้งเพื่อนกันนะครับผม แต่ต้อง เป็น อ่ารอบที่สี่นะครับผม คลิปสุดคลิปสุดท้ายคือคลิปที่สี่ผมก็จะไปแกล้งเพื่อนนะครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะซื้อขึ้นได้หรือยังเพราะเรามีเพชรห้าสิบเราต้องใช้เพชร ถ้าใครไม่รู้อย่าลืมมาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วย ถ้าไปได้แล้ว จัดไปสองอัน โอเค โอเค ยังไม่ซื้อ Robux ไปไปกันดีกว่า โอเค นี่คือที่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนนะจำไม่ได้ละ อ๋ออยู่ตรงนั้นโอเค เราไปกันต่อเลย ดูดิครับมีลูกค้าเยอะมากครับคนดูดิครับ ดูดิ มาไปดูกัน ขอดูของเพื่อนกันนะครับผมว้าวของเพื่อนนี่สวยจังเลยเนาะทุกคน ว้าวไม่ตรงนี้ละ อ่า เพื่อนนี่โหดมาก อ่าขี่ได้แต่เราไม่สามารถขับได้ โอเคสวัสดีเพื่อน โอเคไปกันต่อเลยนะทุกคน จะลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ กดพูดสองรอบด้วยครับ ถ้าใครไม่กดใจ จะพูดสองรอบตลอดนะครับ อืม จัดไปเว้ย จัดไป อือฮะ โอเค มีคนเยอะมากเลย คนแบบมารัวๆ โอเค โอเคนะครับผม โอเค ตอนนี้คนไลค์เต็มร้านเลยนะครับผม โอเค เรามาสร้างกันต่อเลย ห้าพันบาทนะครับผม เออไม่มีตังค์พอ โอเค มานำเลย บึงบึง ชื่อว่า กันเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง พอพอสระอา ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ โอเค จัดไป ว่าได้เลขหนึ่งแล้ว เลขหนึ่ง ก็ ว้าว แล้วก็นี่ครับ หนึ่งหนึ่ง นะ โอเค หลักๆนิดนึงนะครับผม อันนี้เพราะว่าผมทำคลิปรอบที่สองนะครับผม อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค จัดไปเลยปะจัดไป มามา คนมาให้เยอะๆ โอเคผม อือฮึ โอเค มันจะไปใช่ไหม เนี่ยไม่ไปแล้วโอเค มีอยู่ประมาณ ไปแล้วผม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้นะครับผม เราก็จะ ทำคลิปกันอยู่นะ อ่าอย่าลืมนะครับผม อ่าฮะโอเค ได้ครับ โอเค อ่ะ อันนะครับ อันนี้เป็นพิซซ่าแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเคตอนนี้เราได้ละ อ่ะอันนึงครับ หกพัน ก็เป็นหกพันใช่ไหม โอเค ไม่มี เราต้องเอาแบบเยอะๆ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 โอเค เนี่ยนี่ใช่ไหม เอาไปครับ จัดไป เออ จะพอดี ผมจะทุกคน เดี๋ยวช่วยมาไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ครับผม มันมีคนเยอะมาก โอเค โอเคเอานี้ใช่ไหม จับไปเลยครับ อือฮึอือฮึ จัดไป อันนี้ใช่ไหมจัดไปครับ ไปจัดไป โอเค โอเค ต่อเลย นะครับผม เดี๋ยวกูกำลังรอ ได้แล้วจะได้แล้ว ไปนะผม โอเค ไปลุยกันต่อนะครับผม โอเค อ่า โอเค แล้วก็กำลังรอไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค อ่าฮะ โอเคโอ้ยปีนหน้าต่างเลยเหรอ โอเคเจ็ด โอเค อือฮึ โอเคเดี๋ยวผม ไปกันต่อเลยนะครับผม ผมซื้อช้อปปิ้งนี้เอาไปทำเสร็จผมก็จบคลิปแล้วนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ โอเค มาที่ไส้นี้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 ไส้ โอเคครับผมหมดแล้วเหลือเก้าบาท ไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค มาต่อเลยครับผม ไปทำท็อปปิ้งกันเลยแล้วก็จะจบคลิป นี้แล้วก็จะไปคลิปที่สามคลิปต่อไปนะครับผม อืม โอเค ไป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  เอาเป็นแบบนี้นะครับผม แปลว่าโพลิสนะครับผม โพลิส พิซซ่า ไอ ยกเลิก P I W Z A ขอโทษอาทิด้วยนะครับผมพอดีว่ามันจะชอบไปอย่างนี้นะครับ ขอโทษทีด้วยนะครับผม โอเค ไปต่อไป โอเค ชื่อว่า นี่ครับผมตามที่ผมชื่อบอกแล้วนะครับ ขยับ โอเคนะครับผมตัดไปที่เรียบร้อย โอเค อือฮึ นั่นเรียกว่านี่ครับผม อืม ไอ ตัว Z A โอเคขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี